เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของอุ้ยปีกันต่อ
ครับ
ในรายการ Case Study อุ้ยปีสิริวัล เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง
ครับ
อยู่ที่หมู่บ้านทุ่งจำเริงตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ มีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน เป็นชายสาม หญิงสี่คน อุ้ยปีเป็นลูกคนที่สี่ พี่ชายคนโตปัจจุบันอายุได้แปดสิบห้าปี บวชเป็นพระภิกษุได้ประมาณสิบพรรษา รักษาการเจ้าอาวาสที่วัดทุ่งเจริญธรรมในปัจจุบัน อุ้ยปีเป็นคนที่มีอัธยาศัยมักน้อย สันโดษ ขยัน มีสุขภาพแข็งแรง เป็นผู้ที่มีสัจจะ ทำอะไรทำจริง
ครับ
เป็นผู้ที่มีจิตใจงาม ชอบทำบุญ และก็เป็นผู้หนึ่งที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการบุกเบิกสร้างวัดที่หมู่บ้าน ซึ่งปัจจุบันก็คือวัดทุ่งเจริญธรรม โดยชักชวนชาวบ้านมาช่วยกันสร้างวัด แม้ มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย เพราะความไม่เข้าใจ
ครับ
เนื่องจากนับถือผีมาก่อน
ครับ
แต่อุ้ยปีก็ไม่ยอมย่อท้อ พยายามอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจว่า สร้างวัดดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
โอ้
จนสามารถสร้างได้สำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ กุฏิที่พักสงฆ์ไม่มี ก็รับปากว่าจะสร้างให้
ครับ
แล้วก็ลุยสร้างเลย ชวนลูกชวนหลานมาช่วยกันสร้าง แล้วก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาจำพรรษา อุ้ยปีก็จะคอยดูแลอุปถากเป็นอย่างดี
โอ้
ทุกทุกวันพระ ก็จะขึ้นไปนอนที่วัดถือศีลแปด
โอ้สาธุ
และชวนคนมานอนด้วย
โอ้
ทำอย่างนี้มาตลอด แม้ ฝนตกฟ้าร้องก็จะไปให้ได้
โอ้
คือไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค อุ้ยปีจะเป็นที่เคารพรักของลูกหลานและชาวบ้าน ภาพแรกเราจะเห็นลูกหลานโอ้ยล้อมเต็มเห็นไหมอบอุ่น
ครับ
ลูกหลานมักจะพากันมาปรึกษาอุ้ยปีเสมอ
เออ
แม้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมาขอให้อุ้ยปีเป่าให้ รักษาให้ ก่อนหน้านี้ประมาณสองปี เนื่องจากอุ้ยปีมีอายุมากแล้ว ลูกหลานก็ไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว
ครับ
ตัวเองก็ไม่มีอาชีพอะไร และก็ไม่อยากจะรบกวนลูกๆ
ครับ
เกรงใจ
ครับ
ขอให้ได้มีเงินเลี้ยงชีพไปวันๆ และส่วนหนึ่งก็จะเอามาทำบุญ
ครับ
เนื่องจากทำไร่ทำสวนก็ไม่ไหวแล้ว จึงหันมาต้มเหล้าถูกขายในหมู่บ้าน
ครับ
ไม่ใช่เหล้าเถื่อน
ครับ ครับ
นี่คือเหตุผลที่อุ้ยปีต้องมาสร้างโรงงานผลิตสุราเนี่ย
โอ้
เพราะไม่อยากจะรบกวน
ครับ
ลูกหลาน ด้วยความไม่รู้ว่าจะเป็นบาป
ครับ
ไม่รู้นะ ทำไปเพื่อยังชีพไปวันๆเท่านั้นเอง
ครับ
เข้าวัดก็จริง
ครับ
แต่ก็ไม่เข้าใจและก็ไม่รู้ว่ามีโทษมากแค่ไหน ก็เหมือนกับชาวพุทธทั่วไปในป่าคอนกรีตนี่แหละ
ครับ
เนื่องจากมีคนเคารพนับถือ อีกทั้งขายถูก
ครับ
รสชาติก็ถูกปาก
โอ้
จึงมีชาวบ้านมาอุดหนุนทุกวัน
ครับ
ต้มทุกวันวันละเจ็ดแปดขวด
โอ้
ต่อมาก็ได้มีพระอาจารย์มาชวนให้เลิกต้มเหล้าขาย
ครับ
ได้อธิบายถึงบาปและโทษ อีกทั้งเห็นลูกหลานเลิกขายเหล้าเบียร์บุหรี่ ทั้งเลิกดื่มเลิกสูบ แต่ไม่เข้าใจถึงบาปและโทษ เห็นลูกหลานทำตัวอย่างดีๆให้ดู จึงคิดได้
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจเลิกต้มขาย
ครับ
อีกทั้งตัวเองก็เข้าวัดมานาน ควรจะเป็นตัวอย่างให้แก่ลูกหลาน พอเลิกต้มขายก็เลยไปชวนลูกหลานและชาวบ้านให้เลิกดื่มตามไปด้วย
ครับ
อีกทั้งได้กำลังใจจากคุณครูไม่ใหญ่ และนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา อุ้ยปีก็ลุยทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชวนคนให้เลิก ดื่มเหล้ายิ่งขึ้นไปอีก พอพระท่านไปชวนให้ตัดผีคือเลิกเลี้ยงผี อุ้ยปีก็ตัดสินใจเลิกทันที แล้วก็ได้ชวนให้ลูกหลานเนี่ยเลิกด้วย
ครับ
แล้วได้นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีให้ที่บ้าน ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และยังชวนชาวบ้านให้เลิกตามไปด้วย
ครับ
ต่อมาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองห้าสี่เจ็ด อุ้ยปีก็ได้ป่วยเป็นโรคนิ่ว แล้วเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล ก่อนเข้ารับการผ่าตัด อุ้ยปีได้เตรียมชุดขาว
ครับ
เงิน เครื่องไทยธรรม แล้วก็ได้สั่งลูกหลานว่า ถ้าอุ้ยปีเป็นอะไรไป ขอให้ลูกหลานเอาศพมาไว้ที่วัด
ครับ
แล้วก็นิมนต์พระมาสวดเจ็ดรูป
ครับ
เนื่องจากอุ้ยปีมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน ให้นำข้าวสารมาเจ็ดกระสอบ เพื่อให้ลูกทุกคนถวายพระคนละหนึ่งกระสอบ
โอ้สาธุ
และห้ามลูกหลานทะเลาะกัน
อ๋อ
ให้เตรียมปราสาทให้ด้วย คือเตรียมที่จะเผาอ่ะ
ครับ
ให้จัดดอกไม้สด
ครับ
เป็นดอกไม้หอม สั่งไว้เรียบร้อยเลย จากนั้นก็เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล
ครับ
พอผ่าตัดเสร็จก็อยากกลับบ้าน แต่คุณหมอยังไม่อนุญาตให้กลับ
ครับ
รอพักฟื้นก่อน อีกสองวันต่อมา ก็ได้สั่งให้ลูกหลานว่าไม่ต้องมารับแล้ว เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระแก่ลูกหลาน
ครับ
จะขอตายที่โรงพยาบาลนี้แหละ เดิมทีจะขอกลับไปตายที่บ้าน
ครับ
ในคืนวันที่สามมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ด คุณหมอเล่าให้ฟังว่าเห็นอุ้ยปี ลุกมาเข้าห้องน้ำ ใส่ชุดขาว
ครับ
แล้วก็ปิดม่าน จากนั้นก็หลับไปเลย หมอวินิจฉัยด้วยสูตรสำเร็จว่า
ครับ
หัวใจล้มเหลว เนื่องจากเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วย
ครับ
รวมอายุได้แปดสิบหนึ่งปี ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านทุ่งจำเริญอีกคนก็ได้เสียชีวิตวันเดียวกัน
ฮะ
ซึ่งก็เป็นญาติของอุ้ยปี
ครับ
จึงได้ทำพิธีศพของญาติให้เสร็จก่อน แล้วนำศพอุ้ยปีมาทำพิธีที่หลัง
ครับ
ซึ่งก็ได้มาประกอบพิธีในวันที่เจ็ด มิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดเป็นวันแรก และจะชาปนกิจในวันที่สิบมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดคือวันนี้
ครับ
ลูกสาวของอุ้ยปีอีกคนขณะนี้ก็ได้ป่วยนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ยังไม่ทราบว่าพ่อเสียชีวิต มีอาการร้อนและเจ็บที่ท้องมาก
ครับ
บางครั้งเจ็บจนตัวงอ หมอก็หาสาเหตุไม่ได้ ญาติๆและชาวบ้านก็สันนิษฐานว่า คงจะโดนคุณไสย แต่ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้เพียงแต่สงสัย
ครับ
สงสัยว่าคงจะโดนคุณไสย
ครับ
คำถาม อุ้ยปีทำกรรมอะไรมา จึงป่วยเป็นโรคนิ่วและโรคหัวใจครับ อุ้ยปี เสียชีวิตด้วยสาเหตุใดครับ ก่อนเสียชีวิตทรมานหรือหลับไปอย่างสงบ
ครับ
แล้วก็มีคตินิมิตอย่างไรครับ เสียชีวิตแล้วได้กลับมาที่บ้านหรือเปล่าครับ ขณะนี้อุ้ยปีอยู่ที่ไหน ทำไม อุ้ยปีจึงเหมือนทราบว่า จะตาย
ครับ
จึงได้สั่งดีไว้หลายอย่าง ไม่สั่งเสีย
ครับ
รวมทั้งใส่ชุดขาวเพื่อเตรียมตัวตายด้วย ก่อนเสียชีวิต อุ้ยปีนึกถึงบุญออกไหมครับ บุญจากการเลิกต้มเหล้าขาย เลิกเลี้ยงผี มาเลี้ยงพระแทน ชวนคนเลิกดื่มเหล้า เลิกเลี้ยงผี และบุญจากการสร้างวัด อุปถากพระ รักษาศีลแปดทุกวันพระ จะส่งผลต่ออุ้ยปีในปรโลกอย่างไรครับ และบาปจากการต้มเหล้าขาย จะส่งผลหรือไม่ครับ
ครับ
อุ้ยปี มีอะไรจะฝากถึงลูกหลานบ้างไหมครับ ลูกสาวอุ้ยปีที่ป่วย ถูกคุณไสยหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ใช่ ป่วยเป็นโรคอะไร และทำกรรมอะไรมาจึงได้มาเป็นเช่นนี้
ครับ
จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ เรื่องนี้เราจะพบว่า อุ้ยปีจำใจต้อง ค้าเหล้าผลิตเหล้าขาย
ครับ
ไม่ใช่หวังรวย ไม่หวังอยากจะได้เงินบนความหายนะของเพื่อนมนุษย์ แต่เพราะความไม่รู้นะ
ครับ
ว่ามันมีบาปอย่างไรก็ได้ฟังแต่พระ ก็เทศน์กันมานะ แต่ก็ยังไม่ซึ้งก็ทั้งเห็นภาพ
ครับ
มันต้องมีภาพให้ดูเนี่ย
ครับ
ยิ่งถ้าเป็นแอนิเมชันยิ่งไปกันใหญ่เลย
เออ
แต่ว่าบุคคลที่อยู่ในป่าคอนกรีตนี่ที่ ผลิตสุรา
ครับ
เมลัย แล้วก็ผลิตตั้งแต่ ดีกรีสูงกระทั่งดีกรีต่ำเพื่อล่อเด็กๆเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
หวังรวย บนความหายนะเพื่อมนุษย์นี่มันต่างกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาอุ้ยปีเนี่ยไปเข้าอยู่ประเด็นของ ชาวป่าคอนกรีตไม่ได้
ครับ
ผู้ที่ คิดไปเองว่าตัวเองมีวัฒนธรรมสูงส่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าศึกษา
ครับ
เดี๋ยวเรามาฟังฝันในฝันกัน กฎหมายอาจเลี่ยงได้แต่กฎแห่งกรรม ไม่ได้ ไปอยู่ในน้ำก็ตามไป
ครับ
อยู่บนบกกฎแห่งกรรมก็ตามไป อยู่ในอากาศก็ตามไป จะไปอยู่ในดวงดาวไหนตามไปทั้งสิ้นเลย นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม เคสสตัดดี้นี่จะทำให้เรา เห็นภาพ
ครับ
กฎแห่งกรรม ได้ชัดขึ้น
ครับ
ชัดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อตอนเป็นหรือจะไปเห็นตอนตาย
เชื่อตอนเป็นครับ
แล้วเราดูซิว่าสิ่งที่อุ้ยปีทำมาตลอด และมีจุดดำนิดหนึ่งแค่สองปีนั่นนะ ขาวดำแล้วก็มาขาว
ครับ
ดูซิว่าชีวิตของอุ้ยปีเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะจ๊ะ แล้วเรา เราจะได้ศึกษาว่าทำไม อุ้ยปีเนี่ยต้องมาเกิดในป่าดงพงไพรด้วย
ครับ
อาแถมแล้วกันนะ
ครับ
เขาไม่ได้ถามมา
ครับ
เอามาฟังกันเลยจ้า อุ้ยปีเป็นโรคนิ่ว และหัวใจเพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบัน ที่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรมเหมือนชาตินี้
ครับ
ได้ใช้แรงงานสัตว์จนมันเหนื่อยเกินไป และก็ดูแลมันไม่ดี กับการฆ่าสัตว์ทำอาหารแบบชาวบ้าน รวมทั้งปัจจุบันก็ดื่มน้ำไม่สะอาดและก็ดื่มน้ำน้อยจ้า
ครับ
หลายๆกรรมทั้งอดีตและปัจจุบันมารวมกัน จึงทำให้มีอาการดังกล่าว
ครับ
คือเป็นโรคนิ่วและหัวใจ
ครับ
เหตุที่อุ้ยปีมาเกิดในป่าเขาลำเนาไพรก็เพราะ ความตระหนี่และถือตัวจัด
อ๋อ
เรื่องมีอยู่ว่า ชาติในอดีต อุ้ยปี เคยเกิดเป็นเศรษฐีในตระกูลมั่งคั่ง คนเคยรวย เศรษฐีมาก่อนนะอุ้ยปีเนี่ย
เออ
แต่มีความตระหนี่หวงแหนเสียดายทรัพย์
ครับ อ๋อ
ไม่ค่อยจะทำทาน อีกทั้งเป็นคนที่ถือตัวจัด
ครับ
เพราะว่าตัวรวย
อ๋อ
ใครจะไปตักเตือนอะไรไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
โดยวิบากกรรมนี้จึงต้องมาเกิดในป่าดงพงไพรเลยจ้ะ เพราะนั้นใครอยากจะไปวิเวกกันก็ มาเกิดแบบวิเวกก็
ครับ
ให้ทำอย่างเนี้ย
ครับ
ตระหนี่และถือตัวจัด
ครับ
ถือตัวจะทำให้เกิดตระกูลชั้นล่าง
ครับ
ตระหนี่จะยากจน
ครับ
เนี่ย เกิดในถิ่นทุรกันดารอย่างเงี้ย พื้นฐานใจของอุ้ยปีในชาตินี้เป็นบุญกุศล เลื่อมใสในพระรัตนตรัย ผลบุญที่อุ้ยปีถืออุโบสถศีลในวันพระ ทุกพระ
ครับ
ทำให้มีสติสัมปชัญญะ และรู้ตัวว่า สังขารร่างกายของตัวเองน่ะไปไม่รอด
อ๋อ ครับ
บุญในตัวจึงสอนให้อุ้ยปีเนี่ย เตรียมตัว เตรียมใจพร้อมเสมอสำหรับความตาย
อืม
ดังนั้นใจอุ้ยปีเนี่ยจึงปลื้มใจกับการสร้างวัด
ครับ
กรรมนิมิตจึงปรากฏเป็นภาพ แห่งการสร้างบุญกุศลของอุ้ยปี
อ๋อ
สร้างวัดวาอารามถือศีลอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น บาปจึงยังไม่ได้ช่อง คตินิมิตจึงสว่าง
ครับ
อุ้ยปีก็หลับ แล้วก็ตื่นขึ้น กลางวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสอง
สาธุ
ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อทันที ขณะนี้กำลังตรวจดูทิพยสมบัติของตนเองด้วยความปลื้มปิติในผลบุญ
ครับ
ท่ามกลาง การแวดล้อมด้วยบริวาร
โอ้
อุ้ยปีตายเพราะหมดอายุไข
อ๋อ
แล้วก็ตายแล้วก็ไม่ได้กลับมาเยี่ยมที่บ้านเลย
ครับ
พึบไปอยู่ตรงนั้นเลย ตอนนี้อุ้ยปีเป็นชาวสวรรค์แล้วนะ
อ่า เจ้าเขา
อ่า เป็นชาวเขา เผ่าเขาพระสุเมน
เขา
อ่า
จากเขากะเหรี่ยง
อ่า จากเขาเผ่ากะเหรี่ยง
ครับ
เป็นชาวเขาเผ่าเขาพระสุเมน
โอ้ เนี่ย
อุ้ยปีเลิกต้มเหล้าขาย เลิกเลี้ยงผีมาเลี้ยงพระแทน ชวนคนเลิกดื่มเหล้าเลิกเลี้ยงผี และบุญจากการสร้างวัดอุปถากพระ รักษาศีลแปดทุกวันพระ จึงทำให้อุ้ยปีไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อบนชั้นดาวดึงส์ดังกล่าว
อ๋อ
และก็บาปไม่ได้ช่องจ้า อีกทั้งมีทิพยสมบัติแล้วก็มีบริวารมา
โอ้
อุ้ยปี ปลื้มปิติใจมาก อุทานออกมา จากปากของเทพบุตรที่สุดหล่อนั้นตลอดเวลา ด้วยความตื่นเต้นกับทิพยสมบัติ และสถานที่ใหม่ว่า บุญมีจริง
อ๋อ
สวรรค์มีจริง
ครับ
บุญมีจริง สวรรค์มีจริง
สวรรค์
โอ้บุญมีจริงสวรรค์มีจริง วนไปวนมาอยู่นี้แหละ โอ้ยปีก็จะพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะเรียกอะไรเทพบุตรปี โอ้ยปีใจผูกพันกับวัดมาก
ครับ
ได้ฝากความมา ถึงทุกๆคนว่า ให้ช่วยดูแลวัดต่อไป ให้ลูกหลานทุกคนสร้างบุญให้เยอะๆท่านจะรอคอยลูกหลานทุกคนที่ที่นี่ ที่บนสวรรค์นี่แหละ
ครับ
แต่ท่านท่านไม่รู้ว่าสวรรค์ชั้นไหนอะ
ครับ
เพราะเพิ่งขึ้นไปใหม่
ครับ
บอกมันสวย
ครับ
บุญมีจริงสวรรค์มีจริงสวยงามมาก
เออ
นี่อุ้ยปีฝากความมาแล้วนะ
ครับ
ไปช่วยดูแลวัดต่อไป ให้ลูกหลานทุกคนสร้างบุญให้เยอะๆทุกๆบุญ ท่านจะรอคอยลูกหลานทุกคน บนสวรรค์
ครับ
แม้ว่าท่านจะไม่รู้ว่าสวรรค์ชั้นไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานทุกคนให้รับทราบเอาไว้ให้ดีทีเดียว
ครับ
ว่าอุ้ยปีฝากความมาอย่างนี้
ครับ
ลูกสาวอุ้ยปีนั้นไม่ได้โดนคุณไสยจ้ะ อาการที่ร้อนและเจ็บท้องมากบางครั้งเจ็บจนตัวงอเพราะลำไส้อักเสบนะ
อ๋อ
เกิดจากวิบากกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร
ครับ
ทั้งอดีตและปัจจุบัน หรือบางทีก็ต้มต้มย่างย่างสัตว์เป็นๆนะจ๊ะ จะแก้ไขได้ต้องทำบุญทุกบุญให้บ่อยๆ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์ทั้งหลายที่ตัวเคยไปเบียดเบียนไว้
โอ้
อีกทั้งต้องรักษาศีลสวดมนต์ภาวนาหนักก็จะเป็นเบา และกายหยาบก็ให้หมอรักษา ถ้าวิบากกรรมเบาบางหมอก็จะพบหาสาเหตุเจอจ้ะ
ครับ
แล้วก็จะได้ยาดีรักษาให้หายได้จ้ะ อย่าไปกังวลใจหรือกลุ้มใจจนเกินไป ให้ทำใจใสๆเหมือนอุ้ยปีและจะค่อยๆดีขึ้นมาจ้า
ครับ
เอาเรามาดูภาพกัน ที่อุ้ยปีมาเกิดอยู่ในป่าดงพงไพร และมีฐานะลำบาก เพราะกรรมที่เคยเกิดเป็นเศรษฐี มีฐานะมั่งคั่ง
ครับ
แต่ตระหนี่ ไม่ทำทาน มีความถือตัวจัด จึงทำให้มาเกิดอยู่ในป่าดงพงไพร ดูเหมือนมันจะเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ
ครับ
สำหรับคนที่เคยรวยเนี่ย
ครับ
เวลารวยแล้วมันมักจะ มีความรู้สึกว่าเพราะฝีมือเรามั่ง
ครับ
ความเก่งอะไรต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่เพราะความดีที่เคยทำมา แล้วก็ให้ยาก
ครับ
มันแปลกทีเดียวนะ มันก็เลยชีวิตจึงขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนเดี๋ยวรวยเดี๋ยวจน โอ้ยปีมีบุพกรรมในอดีตชาติรวมกับกรรมในปัจจุบัน จึงทำให้ป่วยเป็นโรคนิ่วและโรคหัวใจ คือ ในอดีตชาติเกิดในสังคมเกษตรกรรม มีการใช้แรงงานสัตว์ บางทีก็ดูแลสัตว์นั้นไม่ดี กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและการเซ่นไหว้ผี อุ้ยปีเสียชีวิตเพราะสิ้นอายุไข ขณะเสียชีวิตก็ไม่ได้ทรมานอะไรหลับไปอย่างสงบ อุ้ยปีมีพื้นฐานจิตใจเป็นกุศล จึงท้ายบุญที่ตนเองเคยทำไว้ได้ช่อง ตั้งแต่บุญสร้างวัด บุญรักษาอุโบสถศีลในวันพระ
ครับ
และบุญต่างๆที่ทำ จึงทำให้อุ้ยปีมีสติสัมปชัญญะ แล้วก็รู้ว่า ตัวเองกำลังจะ ละโลก ละวันไหนก็รู้ด้วยตัวเองบุญในตัวของท่านสอน
โอ
ว่าจะตายวันนี้ให้เตรียมตัวอะไรอย่างดีท่านจะรู้ตัวเองทีเดียว
้ ครับ
คตินิมิตของอุ้ยปีสว่าง หลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ขึ้นไปก็มีความปิติเบิกบานกับผลบุญที่ตนเองได้ทำเอาไว้ และอุทานขึ้นมาว่าโอ้บุญมีจริงสวรรค์มีจริง บุญมีจริงสวรรค์มีจริงแต่ไม่รู้ว่าตนเองอยู่สวรรค์ชั้นไหน
โอ้ ครับ
เพราะผีไม่ได้บอกไว้
ครับ
มามาศึกษาช้าไปนิด
ครับ
บุญที่เกิดจากการชวนคนเลิกดื่มเหล้าเลิกเลี้ยงผี และบุญสร้างวัดทำให้อุ้ยปีมีบริวารอย่างมากมาย ทำเป็นเล่นไปนะ ลองเลิกกันหมดทุกดอยลองไปชวนชวนกันเลิกนี่เนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปอยู่บนสวรรค์เหมือนอุ้ยปีทีเดียวแหละ
ครับ เออ
เนี่ย
ครับ
ลูกหลานอุ้ยปีได้ยินแล้วเนี่ยให้ บอกกันมันจะต่อไปทุกดอยเลย
ครับ
มีกี่เผ่ากี่เผ่าก็แล้วแต่เลิกหมด
ครับ
แล้วที่ไปนับถืออะไรนอกจากผีแล้วก็ให้กลับมานับถือพุทธซะ
ครับ
จะได้ไปเป็นอยู่แบบอุ้ยปีนี่แหละ
ครับ
เนื่องจากบุญปัจจุบันคือบุญสร้างวัดและบุญที่ทำในพระพุทธศาสนา ที่ที่อุ้ยปีทำไว้
ครับ
ส่งผลก่อน ทำให้บาปในการต้มเหล้าขายนั้นยังไม่ได้ช่อง อุ้ยปีฝาก ให้ลูกหลานช่วยดูแลวัดให้ดี
ครับ
สร้างบุญกุศลให้มากๆจะได้ไปอยู่กับอุ้ยปี
ครับ
ลูกสาวอุ้ยปีไม่ได้ถูกคุณไสยแต่ป่วยด้วยโรคอวัยวะภายในอักเสบ
ครับ
ที่ป่วยเป็นโรคนี้ก็เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน
ครับ
รวมกับกรรมที่ต้มต้มย่างย่างสัตว์เป็นๆทำให้เกิดอาการร้อนและเจ็บที่ท้องมาก ให้แก้ไขด้วยการทำบุญอุทิศให้กับสัตว์ที่เคยเบียดเบียนไว้ กรรมจะได้เบาบางและทำให้หมอเจอสาเหตุของโรคได้
ครับ
แล้วก็จะมียาดีมารักษาให้หายได้จ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆของอุ้ยปี สำหรับคืนนี้นะจ๊ะ